สองใจแล้วเนี่ยสองใจ จะเอาโรงงานหรือเอาคาเฟ่ไว้ข้างบนดี แต่ตอนนี้กำลังคิดว่าควรจะเป็นโรงงานไหมเพราะว่า ร้านค้าหรือคาเฟ่ก็ให้มันอยู่ข้างล่างไป ทุกคนว่าไง หน้าบ้านควรจะเป็นอะไรดีระหว่างคาเฟ่กับโรงงาน แต่ถ้าคาเฟ่ มันก็หมายถึงเราก็เปิดส่วนหน้าคนก็จะเข้ามา ได้ แต่ถ้าเราเอาคาเฟ่ไปไว้ข้างล่างซักคนก็จะอยู่ข้างล่าง
อาจารย์โทรศัพท์ชาร์จอยู่กลางบ้านนะ
นี่ไง
อ้าว
ไปเลยเดี๋ยวตามไปยังไม่ไป อ้าวเหรอคาเฟ่จะให้คาเฟ่อยู่หน้าบ้านเหรอคะ โรงงานเนาะคาเฟ่อยู่ข้างล่างดีกว่าเพราะว่าถ้าเราทำอะไรแบบข้างล่างที่ ให้คนจอดรถอยู่แล้วไงจะให้คนจอดรถตรงนั้นก็ให้คนเขาจอดตรงนั้นไปเลย คาเฟ่ให้อยู่ข้างล่างดีกว่าเนาะ ดิฉันว่าอย่างนั้นเหรอ กำลังสองจิตสองใจอยู่ โทษนะคะ ใช่เพราะว่าถ้ามันเป็นโรงงานเป็นอะไรมันก็เป็นสัดส่วนของเราไง สัดส่วนของเรา แต่ถ้าคาเฟ่ก็ต้อนรับแขกลูกค้าก็ให้อยู่ข้างล่าง เนาะ แต่ว่าโรงงานน่ะ ไม่ได้ทำแบบใหญ่นะคะเดี๋ยวคนทุกคนจะเข้าใจโอ้โหสร้างโรงงานแบบไม่ใช่แบบอุตสาหกรรมอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะคะเป็นมันก็คล้ายๆบ้านอย่างนี้แหละแต่หลังเล็กๆเป็นเรือนโรงเหมือนกันแต่ว่ามีที่สำหรับแบบ ว่าให้คนแบบ มีที่สำหรับแบบว่าให้คนแบบเข้ามาเพื่อ ให้คนแบบเข้ามาเพื่ออะไรอ่ะ มีที่สำหรับแบบให้คนเข้ามาเพื่อ ทำงานแพ็คสินค้า ฝนตกและแม่กลับแล้วดิฉันยังไม่กลับดิฉันจะค่อยกลับ เพราะว่าไม่ได้มาบ้านหลายวัน คิดถึงบ้าน ทำคล้ายๆโดม ใช่ใช่ถูกต้องมองเหมือนกันถ้าคาเฟ่อยู่หน้าบ้านจะวุ่นวายแล้วไม่เป็นส่วนตัวฉะนั้นโรงงานควรจะอยู่ข้างบนคิดเหมือนกันเลยเหมือนกันว่าเดี๋ยวมันจะวุ่นวายเพราะว่าถ้าสมมติลูกค้าเข้ามาอะไรเข้ามาอย่างเงี้ย มันก็จะเหมือนแบบเข้ามา ติดบ้านได้เลยแต่ถ้าเราทำโซนข้างล่างซะมันก็จะสบาย เป็นคนละส่วนไป เป็นคนละส่วนไป โห ช่างฝีมือมาก ดูจากก่ออิฐเห็นปะล่ะ หายากนะก่ออิฐแดงแบบเนี้ยบขนาดนี้ทุกคน เนี่ยแรงงานกัมพูชานะ แรงงานกัมพูชานะ เนี่ยที่มีคนบอกว่าดิฉันอคติดิฉันเกลียดชังเพื่อนบ้านมึงคนสร้างบ้านให้กูคนกัมพูชาทั้งนั้น แล้วกูก็เอาขนมเอานมเนยมาแจกลูกเขาประจำ มีคนบอกว่าดิฉันไร้มนุษยธรรม ไร้มนุษยธรรม เกลียดชัง ค่ะแต่คนงานสร้างบ้านกูคนกัมพูชาค่ะ ค่ะแล้วกูก็เอาขนมนมเนยมาแจกพวกหล่อนพวกนางตลอด นะคะ <laughs> นะคะ นะ ป้าย บ้านสวยขอบคุณค่ะ ใช่ โรงงานอยู่ด้านโซนข้างล่าง คาเฟ่อยู่โซนข้างหน้าเป็นสัดส่วนกว้างมาก เฮ้ยเดี๋ยวขอดูก่อนอยากไปกระโดดเล่นน้ำมัน น้ำมันไม่ได้ใสซะทีเดียวนะคะมันไม่ได้ใสอ่ะ มันเขียวก็จริงนะแต่ว่ามันไม่ได้แบบ มันไม่ใสแบบใสแบบ สีฟ้า ต้นอะไรใบหนาๆต้นไหนคะ ต้นไหนคะใบหนาๆต้นนี้เหรอหรือต้นไหนหรือต้นนี้ ต้นไหนอ่ะ เขาไม่ได้กลับค่ะเขาไม่ได้กลับ เขาเป็นแรงงานที่เข้า มาใช้โรงงานแรงงานโดยเฉพาะ เขามีบัตรแรงงานนะ เพราะว่าเห็นเขาไปต่อกันอยู่อะ เจาะน้ำบาดาล ตื้นๆเติมน้ำจะใสมาก เจาะน้ำบาดาลตื้นๆเติม เหรอคะ จะดีเหรอคะโอเคเหรอคะ เป็นแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายไม่กลัวฮุนเซน ไม่กลัวฮุนเซนยึดที่เหรอ <laughs> เขาน่าจะไม่กลับไปแล้วมั้งเขาน่าจะไม่กลัวมั้งไม่รู้เขานะ ไม่ควรเจาะค่ะ เพิ่งดูคลิปแพรรี่ว่าอาจารย์เป็นผู้ป่วย ผู้ป่วยอะไรคะ ผู้ป่วยอะไรอะ ใครเป็นผู้ป่วย ผู้ป่วยอะไร ฝนไม่น่าตกเลยอ่ะเนี่ยดูฝนมา มืดครึ้มเลยอ่ะ ฝนมามืดครึ้มเลย ฝนมามืดครึ้มเลย ดิฉันชอบบรรยากาศแบบนี้นะ ดิฉันชอบบรรยากาศแบบนี้ รู้สึกมันแบบ สบายใจดีอะ อยู่แบบเนี้ยสบายใจดี ไม่วุ่นวายกับใคร ไม่วุ่นวายกับใคร ไม่อะไรกับใคร ใช่ค่ะฮิวใจด้วย ฮิวใจ ฮิวจิตฮิวใจดี เหลือข้างหน้าเยอะมากใช่ ใช่ใช่เพราะว่าตอนแรกอะไม่ใช่อะไรนะทุกคนตอนแรกเรากะจะใช้พื้นที่ให้มันคุ้มไงเราไม่ได้มีที่เรายังไม่ได้ซื้อที่ตรงข้างๆก็เลยแบบ ต้องเอาขยับบ้านเข้ามาอยู่ข้างในสุดเลย ต้องขยับบ้านเข้ามาอยู่ข้างใน แต่ตอนนี้แบบมีอันนี้ละ มีอันนี้แล้ว ไม่ได้รวม built-in นะคะ ไม่ได้รวม built-in ค่ะไม่ได้รวม built-in built-in เราบิวเอง เป็นคนบิวเก่งค่ะเดี๋ยวบิวเอง <laughs> ถ้า built-in ด้วยน่าจะงบน่าจะไม่พอ บิว รั้วหน้าบ้านถึงกับเดินไปรับพัสดุถึงกับร้องใช่ค่ะ ก็นู่นอ่ะใครเข้ามาก็รออยู่นู่น <laughs> เอารออยู่หน้าบ้านก่อนนะคะเดี๋ยวออกไปเราก็บอกอ๋อรออยู่หน้าบ้านแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเดินออกไปค่ะ เดี๋ยวเดินออกไปค่ะรออยู่หน้าบ้านแป๊บนึงนะคะ ต้องมีรถกอล์ฟขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับพัสดุ มีรถไฟฟ้าค่ะ มีรถไฟฟ้าค่ะ ข้างล่างอันนี้ไปนิดนึงต่ำไปนิดนึงแต่ก็โอเคอยู่ แต่ก็โอเคอยู่พอได้ พอได้อยู่ได้พอได้และอยู่ได้ พอได้และอยู่ได้แต่รู้สึกมันต่ำไปนิดนึงแค่นั้นนะ แต่ลมเข้าดีนะคะเพราะว่าบ้านดิฉันสูง เนี่ยอันเนี้ยจะเป็นเดี๋ยวต่อไปจะเป็นหน้าต่างทั้งหมดเลย บ้านดิฉันสูงไม่ต้องกลัวค่ะ บ้านดิฉันสูงมาก ค่าแรงงานกัมพูชาเท่าไหร่เขาเหมามั้งคะ เขาเหมานะไม่ใช่ถูกๆนะวันหนึ่งอย่างต่ำต้องมี500แหละดิฉันว่านะ เขาเหมานะแรงงานแพงนะค่าแรงอ่ะ ไม่ใช่ถูกๆนะโดยเฉพาะแรงงานก่อสร้างเดี๋ยวนี้คุณอย่าคิดว่าแรงงานถูกนะแพง แพงแต่เหมือนว่าเนี่ยเขามีทีมเขาเลยเขามีทีมหัวหน้าช่างเลยคือเขามาอยู่ทำงานจนเขาแบบเขาสามารถรับเนี่ยอันเนี้ยเขารับหมดเลยนะก็คือเขาอะ บริษัทใช่ไหมบริษัทเขาประมูลจากดิฉันไม่ใช่ประมูลสิบริษัทเขา เซ็นสัญญากับดิฉันแล้วบริษัทก็มาจ้างช่างเนี้ยไม่ได้จ้างแบบรายวันนะจ้างหัวหน้าช่างที่ทำเนี่ยเหมาไปเลยหลังนี้ เท่าไหร่ก็ว่าไป ในส่วนของการของโครงสร้างอะนะก่ออิฐก่ออะไรเนี่ยนะ เขาก็จ้างไปเลย เนี่ยแบบเนี้ย มีบันได มีบันไดทางขึ้น ตรงนี้ก็ดีบันไดทางขึ้นเดี๋ยวดูก่อน บันไดทางขึ้นจากบันไดทางขึ้นแบบนี้ก็พออยู่ ตรงนี้ที่รับแขก ที่รับแขก เป็นที่รับแขกมุมนี้เป็นที่รับแขก ก็ได้อยู่ ขอบคุณนะคะ การก่อสร้างดูสะอาดขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะคะ ฝนจะตกเฉยเลยเนี่ยฝนจะตกเฉยเลยทุกคน มีค่ะมี consult ค่ะมีคนตรวจค่ะ เดินกลัวเลยมืดแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วทุกคนเดี๋ยวจะอาจจะลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวมืดๆค่อยเจอกันใหม่ มืดเร็วมากเลยแป๊บเดียว6 โมง 6 โมง 6:40มืดแล้ว รอชมตอนเสร็จบรรยากาศน่าอยู่มีสระด้วย เนี่ยบันไดนี้เขายังไม่ถอดออกเลยเนี่ยบันไดนี้เขาทำให้ดิฉันตั้งแต่ตอนที่ข้างบนยังไม่เสร็จ เขายังไม่ถอดออกเลย หมอบีออกมาแล้วจะทุ่มแล้วตรงนี้กว้างดีนะ ตรงนี้กว้างดี นี่ รับแม่บ้านไหมคะ ไม่ยอมรับตัวจริงคืออะไร อ๋อไม่ยอมรับเหรอคะ มัน <laughs> แล้วแต่เขาค่ะ นะ คุณมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธและให้การในชั้นศาล มันเป็นสิทธิของเขานะคะทุกคนมีสิทธิ์ <laughs> ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธ นะคะตราบใดที่ยังไม่มีหลักฐานเขาก็สามารถปฏิเสธได้ ปฏิเสธลอยปฏิเสธมันมีหลายอย่างนะคะ ดิฉันเคยมีฟีลลิ่งไปขึ้นศาลมาดิฉันพูดตรงๆนะ อันนี้ไม่ได้พูดถึงเคสหมอบีนะพูดถึงเคสอื่นๆนะคะเวลาไปขึ้นศาลเนาะสมมติแบบทำคดีอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่ามันมีข้อมูลมีหลักฐาน ของการกระทำความผิดใช่ไหม แล้วมันก็เขาเรียกว่านัดตรวจพร้อมพยานหลักฐานอย่างเงี้ยสมมติว่าศาลท่านเห็นแล้วแหละมันมีหลักฐานชัดเจนอย่างเงี้ยนะว่าคุณเป็นผู้กระทำความผิดนู่นนี่นั่น ศาลเขาจะถามว่าอ่ะจำเลยจะยอมรับหรือว่าจะ ปฏิเสธ ศาลนะ ศาลถามอ่ะจำเลยจะยอมรับหรือว่าจะให้การปฏิเสธ สมมติอ่ะถ้าจำเลยตั้งทนายไปทนายบอกปฏิเสธครับท่านปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ปฏิเสธหมดเลยปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาศาลท่านก็จะถามว่า ปฏิเสธด้วยเหตุผลอะไร ถ้าแบบปฏิเสธลอยนะศาลก็จะแบบ ขมวดคิ้วละศาลจะขมวดคิ้วละ ถ้าแบบ ปฏิเสธแบบเฉยเขาเรียกปฏิเสธลอยอะ ปฏิเสธลอยคือปฏิเสธแบบดื้อๆอย่างเงี้ย ปฏิเสธโดยไม่ได้อ้างเหตุผลว่าเป็นเพราะ1 2 3 4 5สามารถยืนยันได้ครับมีหลักฐานมีพยานหลักฐานเพิ่มเติมว่าไม่ใช่ผู้กระทำความผิดไม่ใช่อะไรแต่ปฏิเสธลอยๆทั้งที่หลักฐานมันแบบ ชัดโต้งๆอย่างเงี้ยศาลก็จะแบบ ศาลก็จะแบบนิดนึงกันนะ ศาลก็จะแบบคิ้วขมวดละ ศาลก็จะคิ้วขมวดอ่ะ ปฏิเสธเพราะอะไรอ่ะปฏิเสธยังไงอ่ะ ปฏิเสธได้ปฏิเสธได้แต่ปฏิเสธยังไงอ่ะ ปฏิเสธลอยเหรอ คือถ้าปฏิเสธลอยอ่ะ สมมตินะถ้าเป็นเคสความผิดปฏิเสธลอยอ่ะศาลท่านจะลงหนักนะ ถ้ายอมรับซะยังอาจจะมีการลดโทษบ้างอะไรบ้าง แต่ถ้าปฏิเสธลอยลอยปฏิเสธลอยลอยทุกข้อกล่าวหาปฏิเสธแบบไม่มีเหตุผล หนักเวลาถ้าศาลท่านสืบ แล้วก็แบบมันมีความผิดอ่ะ ศาลท่านจะลงหนัก ศาลท่านจะลงหนักค่ะ ปากแข็งไง <laughs> โอเคปฏิเสธได้เดี๋ยวกูสืบเอง เดี๋ยวกูสืบพยานหลักฐานเอง <coughs> แต่ถ้าไม่ได้ทำความผิดจริงๆก็ ปฏิเสธก็ถูกแล้วล่ะค่ะ อันนี้พูดถึงเคสหมอบีแล้วนะคะ ถ้าเขาไม่คิดว่าเขาไม่ได้ทำผิดจริงๆเขาก็มีสิทธิ์ปฏิเสธได้ค่ะทุกคนมีสิทธิ์ปฏิเสธได้ ทุกคนมีสิทธิ์ปฏิเสธได้ ตราบใดที่ยังไม่มีหลักฐาน มัดตัว ทุกคนก็ต้องปฏิเสธไว้ก่อนแหละ ทุกคนเดี๋ยวดิฉันกลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวไปคุยกันต่อที่บ้านขอบคุณค่ะมืดแล้ว ทุกคนหนีดิฉันกลับกันหมดแล้วดิฉันกลับบ้านก่อนนะคะเดี๋ยวคุยกันใหม่ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันขอบคุณค่ะ